กราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตคู่มวยล่าสุดของศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ คู่มวยมีการปรับเปลี่ยนกันอยู่ หนึ่ง คู่นะครับ เนื่องจากมวยรอบปูนเสือนะครับ สาย B นะครับ ก็ถือว่าคู่ที่ สอง มีการแจ้งถอนออกไปนะครับ ก็ถอนตัวจากมวยรอบเลย ก็ถือว่าตัวจริงถอนออกไป ตัวสำรองก็ถือว่ามาเสียบแทนนะครับ ก็ตามโปรแกรมล่าสุดนะครับที่โปรโมเตอร์เขาได้แจ้งลงไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตล่าสุดให้ สี่ คู่ว่ามีใครกันบ้าง คู่แรกของศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังเป็นมวยรอบปูนเสือสาย B เช่นเดิมครับ คู่เก่าคู่เดิมครับไม่มีเปลี่ยนคู่นะครับ พรเพชรสราชภูมิพบกับเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรีครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ส่วนคู่ที่ สอง มีการปรับเปลี่ยนกันเล็กน้อยครับขุนเดชพอพิมพ์อ่อนพบกับเจ้ายอดชนะศึกลูกกันทระพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะครับ ยอดชนะศึกมาจากตัวสำรองมาเสียบแทนเจ้าเก่งลบนายกเกียงไกรนะครับ คู่รองก็ยังเป็นคู่เก่าครับ จอมโหด เจ พี Power พบกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์คู่เอกประจำรายการครับ ยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์อ่อน พบกับเพชรสามเพชรมวยไทยยิมครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ครับ ไฟนี้ยอดเหล็กแหลมน่าจะเป็นไฟที่ชิงเสื้อสามารถด้วยนะครับ มาดูว่าอาทิตย์นี้จะได้เสื้อสามารถหรือเปล่านะครับฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวย เรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาครับแฟนมวยเห็นกันแล้วครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาขึ้นมาเป็นต่อแพงๆ สามหนึ่ง สี่หนึ่งเนี่ยถือว่าพลิกแพ้สบายเลยมวยรอบปูนเสืออะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่ผมเคยย้ำเคยเตือนไว้ แต่ก็ออกทัศนวิจารณ์ลองไม่ได้เพราะมวยมันห่างกันเยอะ คือมวยมันห่างมันเรทราคาห่างแล้วก็แทบจะทุกสำนักเขาก็ชี้ไปที่ตัวต่อหมดแล้วผมก็ชอบด้วย คือคิดไว้ในใจว่ามันมันชอบพลิกอะตั้งแต่รอบที่แล้วอะตั้งแต่มวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่อะชุดเดียวกับพวกเพชรรุ่งโรจน์อะที่ขึ้นมาต่อ สามหนึ่งเนี่ยแพ้แบบสบายกันทุกคนเลย ก็ถือว่ามวยรอบปูนเสือเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดูเล่นดูประกอบแพงๆเนี่ยลองทิ้งไปเถอะ เดี๋ยวเราไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือสาย บีนะครับครั้งที่ยี่สิบห้าพรเพชรสราชภูมิพบกับเจ้าเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรีครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์มุมน้ำเงินเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะครับก็เรียนสมาชิก เอฟ ซี ตามตรงเลยข้อมูลก็อาจจะน้อยอยู่เดี๋ยวรอใกล้วันชกอีกทีแล้วกัน พรเพชรสราชภูมิครับมุมแดงครับมวยจากลพบุรีซ้อมอยู่ที่มีนบุรีที่สราชภูมิอายุ สิบห้า ปีนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นประเภทมวยซ้ายครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเปิดเกมเดินบู๊เดินชน ชนะเพชรสิงขอนสอสมานกาเมนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชนะเหลี่ยมเพชรเพชรหนองกี่ที่กาฬสินธุ์ครับชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย สาม มกราคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเพชรอนันต์สวนน้ำทานชิลีครับมวยจากจังหวัดตรังนะครับตัวนี้ก็ทางใต้เลยเป็นมวยเข่าซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานชิลีนะครับตัวนี้ก็ต่อยอยู่ที่ใต้แถบสุราษฎร์แถบใต้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดจากทางใต้นะฟอร์มหลังก็หามาได้แค่ไฟเดียวนะครับ ชนะน็อกยกที่สองเจ้าซันเดย์สิทธิ์อดุลครับที่จังหวัดสุราษฎร์สิบสามธันวาคมปีหกแปด คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับก็ไม่เคยเห็นเจ้าเพชรอนันต์นะคง ออกทัศนวิจารณ์ชอบเพชรอนันต์ไม่ได้หรอกก็เอาที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกว่ารูปร่างช่วงชกเตี้ยกว่านะเพราะว่า ถ้าใครได้เห็นที่ผมออกเขาเรียกว่าที่ผมแนะนำนักมวยทั้งสิบหกคนไปอ่ะคือรูปร่างช่วงชกที่ถ่ายเทียบกันเนี่ยพรเพชรเตี้ยกว่า เตี้ยกว่าเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับแต่ว่าต่อยอยู่ในเมืองกรุงสม่ำเสมอชื่อมวยในเมืองกรุงนี่ดีกว่าแน่นอนแหละแต่ว่าชื่อชั้นการผ่านมวยแถวสุราษฎร์แถวทางใต้เนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าผมไม่เคยเห็นนะต้องเรียนสมาชิกตามตรงผมคงไม่เดาไม่มั่วหรอก คู่นี้ต้นๆลุ้นไปที่พรเพชรก่อนเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นนอกก่อนได้นะครับอาวุธหนักอาวุธแรงตัวเล็กจริงแต่ว่าอาวุธหนักแรงครับจะชนะเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรีเดี๋ยวดูดูราคาเลทราคาประกอบนิดนึงถ้าแพงมากก็อย่าไปวัดอย่าไป ต่อเลยแล้วกันผมดูว่ามวยรอบปูนเสือนี่แพงๆอันตรายเป็นรองเขาเรียกว่าตัวรองเนี่ยจะได้เปรียบ คู่ที่สองครับเป็นมวยรอบปูนเสือสาย บี นะครับครั้งที่ยี่สิบห้าขุนเดชพอพิมพ์ออนพบกับยอดชนะศึกลูกกันทระพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ ขุนเดชเดิมทีจะชกกับเจ้า เก่งรบนายกเกียงไกลนะครับก็เก่งรบแจ้งถอนออกจากมวยรอบปูนเสือไป ดึงเอาตัวสำรองอย่างเจ้ายอดชนะศึกมาเข้าเวรแทนนะครับ ขุนเดชพอพิมพ์ออนครับหรือว่าสวังเสือไกรศิลปบ็อกซิ่งยิมตัวเดียวกันนั่นแหละครับจากฉะเชิงเทราสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรสูงยาวเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเข่านอกได้ในดีจุกจิกชกยากอาวุธดูหลากหลายครบเครื่องคล่องเลย แพ้ซุปเปอร์แบงค์จอร์ลี่ยิมที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับแพ้ปราบไพลีสอสว่างยิมที่อ้อมน้อยแพ้เม็กซิกันวันของโอมที่ตะวันนาครับเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาคู่ชกเป็นยอดชนะศึกลูกกันทระก๋วยบางคอแหลมสิงห์เนวินกาฬสินธุ์ตัวเดียวอันเดียวกันจากมหาสารคามซ้อมลูกกันทระที่มหาสารคามครับสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายประเภทซ้ายศอกคมอันตรายแล้วก็เป็นมวยที่มีลูกขวางหน้าดีวงในได้วงนอกดี แต่ว่ามาต่อยไว้ที่อ้อมน้อยหนึ่งไฟวันนั้นราคาไม่ดี ต้องดูเล่นดูประกอบนิดหนึ่งสามไฟมีชนะน็อกยกสองตองเคลูกกรมหลวงที่ราชดำเนินแพ้น็อกยกสองฟ้ามงคลสอโชคมีชัยไฟนี้แหละครับต่อยที่อ้อมน้อยวันนั้นขึ้นมาราคาไม่ดีก็นอนตามราคาไปเลยล่าสุดไปต่อยมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์สามยกที่อุดรครับแพ้คะแนนเจ้าเพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยไว้นะครับสิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็ขึ้นรายการเนี่ยรายการใหญ่ไว้รอบหนึ่งนะอ่าสิบธันวาคมปีหกแปดรายการที่กาฬสินธุ์น่ะของเกียรติเพชรสัญจรนะครับวันนั้นเนี่ยมีรายการชกกับเจ้า แสนเหลี่ยมเพชรหนองกี่ สิบ ธันวาคมแต่ก็ไม่ได้ชกแจ้งถอนออกไปนะครับป่วยกระทันหันแล้วก็ดึงเอาพรเพชรคู่แรกเนี่ยมาเสียบแทน คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับสภาพร่างกายเนี่ยถ้าดูกันลึกๆแล้วเนี่ยถือว่าโอ้โหคนหนึ่งก็หายไปนาน ขุนเดชตัวนี้ก็ช่วงหลังในปลายไม่ดีต้นจัดแต่ว่าปลายไม่ดีส่วนเจงรบอขอไปครับส่วนเจ้า ยอดชนะศึกลูกกันทระก็มาเข้าเวรแทนเจ้าเก่งรบรู้ตัวก็ประมาณสัก อาทิตย์แต่ก็อย่างว่าครับก็ต้องซ้อมรอรายการอยู่แล้วเพราะว่าตัวสำรองครับคือต้องเตรียมตัวอยู่แล้วแหละคู่นี้รูปร่างช่วงชกดูยอดชนะศึกจะได้เหลี่ยมๆนะ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับขุนเดชเนี่ยแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคู่นี้ก็ประเภทขวางค้ำเดินเสียบเดินแทงนะเจ้ายอดชนะศึก เอาหัวจิตหัวใจพกหัวใจมานิดนึงวันนี้เดินบวกเดินค้ำเดินแทงเข้าไปเลยอาศัยสภาพร่างกายชกสม่ำเสมอกว่าผมมองว่าวันนี้จะชนะเจ้าขุนเดชพอพิมพ์อ่อนได้ คู่ที่สามครับรองคู่เอกครับจอมโหด เจ พี Power พบกับเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ จอมโหด เจ พี Power วรชาสิทธิ์เจการตัวเดียวกันครับหรือว่าจอมโหดจอพัทยา มวยจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับยี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยเข่านะทะลุดุดันครับตัวนี้ตีนนอกมีจังหวะตีนซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายช่วงนี้ก็ฟอร์มสดครับสี่ไฟต์ในแพ้ไฟต์เดียวครับแพ้ทีเดชชานครศรีที่ราชดำเนินแพ้แบบโดนชูสวนด้วย ก็วันนั้นหมดห้ายกเป็นต่อนะครับแล้วก็มาชนะทีเดชชานครศรีที่ช่องเจ็ดสีชนะเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่ช่องเจ็ดครับสิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา ช่วงหลังๆนี้สดมากนะครับสี่ไฟต์นี่แพ้แค่ไฟต์เดียวแล้วก็เป็นการแพ้แบบชูสวนด้วย คู่ชกเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มวิษณุกลการตัวเดียวอันเดียวกันครับปปากยอผู้ทรงพลังจากลำพูนซ้อมศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เชียงใหม่ ยี่สิบสี่ปีครับหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรเป็นมวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่องบู๊ดุดันครับประเภทท้าดวลชวนแรกหลังๆก็แพ้บ้างชนะบ้างหายไปนานครับเพราะว่าไฟล่าสุดแพ้แบบเจ็บหนัก แพ้แบบเจ็บหนักกระดูกแขนน่าจะเดาะหรือว่าแตกอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองไปตามข่าวกันอีกทีแล้วกันก็พลิกสองร้อยละบาทถ้าแฟนมวยยังจำกันได้ต่อกับเจ้าเกาะเต่าที่ช่องเจ็ดสี แพ้นอกยกหนึ่งเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ที่ช่องเจ็ดชนะนอกยกที่สามเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่ราชดำเนินล่าสุดแพ้นอกยกห้าเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ที่ช่องเจ็ดสียี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา หมดสี่ยกสู้กันไม่ได้ครับยกห้าออกมาก็ สองร้อยละบาทอ่ะเกาะเต่าได้อัดฉีดเป็นล้านนะคิดดูแล้วกันอ่ะวันนั้นก็จังหวะ เสียหลักอุบัติเหตุครับวันนั้นก็จังหวะล้มลงไปเหมือนจะมีการแขนไปทับอะไรกันนี่แหละก็แขนมีปัญหานะครับเจ้าเพชรมงคลก็พักหายไปนานต้องดูว่าแผลเก่าจะกำเริบหรือเปล่านะวันนี้ส่วนสภาพร่างกายอยู่ที่จอมโหดครับมวยคนจัดด้วยโอ้โหช่วงนี้เจ้าถิ่นคนจัดเนี่ยกินตลอดเลยนะก่อนนานๆมาทีแต่ว่ามากินเรียบเลยส่วนเพชรมงคลก็ในเครือของทีมงานนี่แหละพักพวกกันก็มีพี่เอกปัตตานีคอยค้ำคอยดันหน้าเสือให้แต่ก็ยังว่าครับไฟนี้กลับมาเป็นไฟแรกก็ต้องดูว่าเรื่องสภาพร่างกายจะเป็นยังไงชื่อมวยการผ่านมวยเบอร์มวยก็ ต่อยมวยมาเป็นร้อยด้วยกันทั้งคู่นะแต่ถ้าพูดถึงการผ่านมวยกระดูกมวยจริงๆเนี่ยเพชรมงคลดีกว่าเพชรมงคลเนี่ยจะดีกว่านะครับเพราะว่าต่อยเจอตัวดีๆมาเยอะกว่านะครับ อยู่ที่สภาพร่างกายเพชรมงคลอ่ะบางบางครั้งบางทีก็มาแบบเร่งได้สามยกสี่ห้าก็หมดแรงแต่ถ้าไฟไหนมาดีๆก็เหมือนที่ต่อยกับเจ้าเกาะเต่าอ่ะโอ้โหกินไปแบบกินทุกประตูอ่ะกินทั้งนอกกินทั้งในอ่ะแต่ว่ามาเสียแค่ ยกห้านั่นแหละก็ถือว่าเสีย อุบัติเหตุครับล้มลงไปแขนมีปัญหาวันนั้นก็สองร้อยละบาทเลย คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมชอบที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะต้นๆความเป็นมวยฝีมือเนี่ยผมดูว่าเพชรมงคลตัวนี้ก็จัดจ้านเหมือนกันจอมโหดตัวนี้เป็นมวยบู๊ประเภทเดินเข้าหาเดินเตะเดินต่อยอาศัยสภาพร่างกายเดินเข้าหาเดินเข้าปั้มเข้าตีอ่ะส่วนเจ้าเพชรมงคลตัวนี้ต่อยกับเจ้าเกาะเต่าเกาะเต่าเดินเข้าหาเขาก็ต่อยดีนะต่อยดีมาก มีทั้งนอกมีทั้งในวันนี้อยู่ที่สภาพร่างกายอยู่ที่แขนอ่ะต้องดูว่าวันนี้ถ้าจอมโหดขยันเตะเตะแขนแล้วจะมีอาการหรือเปล่าเตะแล้วมันจะแป๊บแป๊บไหมถ้าเตะแล้วแขนมีอาการหรือว่ามีอาการเจ็บเนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันแต่ถ้าสภาพร่างกายมาดีๆเนี่ยผมดูว่าทั้งทรงมวยฝีมือนอกได้ในดีครับเพชรมงคลตัวนี้ดูว่าแข็งแรงครับแล้วก็การผ่านมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบวันนี้ผมมองว่ามีโอกาสแจ้งเกิดได้นะครับจะชนะจอมโหด เจ พี Power คู่เอกประจำรายการครับคู่นี้น่าดูมากแล้วก็ไฮไลท์เลยรักพี่เสียดายน้องครับคู่นี้เพราะผมเชียร์ทั้งคู่เลย ยอดเหล็กแหลมพอพิมพรหรือว่าตอพิทักษ์ชัยครับพบกับเจ้าเพชรสามเพชรมวยไทยยิมครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน แชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบห้าครับอ่าขออภัยครับครั้งที่ยี่สิบสี่ครับเจ้ายอดเหล็กแหลม ก็จากจังหวัดร้อยเอ็ดซ้อมสอวิเศษจิตก็ซ้อมอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วครับบางครั้งบางทีก็ขึ้นมาเก็บตัวอยู่ที่สอวิเศษจิต สิบแปดปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยเข่าขวางหน้าแล้วก็มีศอกอันตรายมากช่วงหลังนี้สับนักสับนับสับน็อกเป็นว่าเล่นเลย ชนะก้องสนั่นสอเทียนโพที่ช่องเจ็ดสีชนะยกสามแพ้พยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายที่ช่องเจ็ดชนะยกสามอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์ที่ช่องเจ็ดสีในนัดชิงมวยรอบปูนเสือครับสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาคู่ชกเพชรสามเพชรมวยไทยครับจากฝรั่งเศสครับซ้อมเพชรมวยไทยที่หัวหินสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเป็นมวยประเภทเปิดเกมเตะต่อยบู๊ดุดันจะว่าเข่าก็ไม่เชิงไฟเตอร์ก็ไม่ใช่มีทุกลูกเลยระฆังดังเนี่ยเร่งยกแรกยันห้ายกเลยตัวเนี้ยชนะยกที่สองอดัมสอเดชพันธ์ที่วันลุมพินีครับชนะยกสี่ราชันสอสมนึกที่ช่องเจ็ดสีแพ้นิติกรสวนน้ำทานคีรีอ่าขอไปครับแพ้นิติกร เจ พี Power ที่วันลุมพินีครับยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยจริงๆเนี่ยเจ้ายอดเหล็กแหลมช่วงหลังๆนี้ก็ถือว่าสดมากแต่ว่าถ้าพูดถึงการผ่านมวยเบอร์มวยกระดูกใหญ่ๆเนี่ยไอ้เจ้าเพชรสามถึงแม้จะต่อยมวยมาน้อยกว่าก็ตามก็ผ่านแต่ตัวดีๆมาเท่านั้นเลย คู่นี้รักพี่เสียดายน้องนะยอดเหล็กแหลมตัวนี้ก็ฟอร์มดีครับรูปร่างช่วงชกคู่นี้รูปร่างช่วงชกไม่ห่างกันมากเพราะว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าด้วยกันทั้งคู่ยอดเหล็กแหลมจังหวะเข่าดีมีลูกขวางแล้วก็มีศอกอันตรายทำเขาได้เป็นพระเอกนะแต่ผมก็ยังผมก็ยังมองแบบลูกเกมออกว่าคู่นี้มันจะออกมาในทรงไหนลองคิดสภาพว่ายอดเหล็กแหลมอะขวางหน้าฟันศอกขวางหน้าแทงเข่าเพชรสามอยู่ได้ไหมผมมองว่าเพชรสามอยู่ได้นะแต่ถ้าเพชรสามทำคืนบ้างล่ะยอดเหล็กแหลมจะอยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งบางทีโดนหนักๆแรงๆแล้วก็มีแกว่งเหมือนกันเกมการชกรูปแบบเนี่ยน่าจะออกมาแบบระฆังดังยกแรกอ่ะเพชรสามน่าจะเดินอัดเลย ยอดเหล็กแหลมไม่รู้ว่าเจอมวยทรงนี้จะต้านอยู่หรือเปล่าจะตั้งรับตั้งหลักได้หรือเปล่าเพราะว่าเพชรสามตัวนี้ประเภทเปิดเกมเดินชนน่ะไม่ปล่อยให้คู่ชกได้หายใจอ่ะ ดูอย่างไฟที่ต่อยกับเจ้าอเล็กอ่ะอเล็กสิงห์มาวินอ่ะที่ต่อยที่ต่อยกันที่ช่องเจ็ดสีอ่ะโอ้โหวันนั้นนี่แลกกันแบบมันเลย คู่นี้ เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ผมชอบที่เพชรสามเพชรมวยไทยนะผมชอบลูกบูลูกสู้คือยอดเหล็กแหลมตัวนี้ผมก็ตามมาทุกไฟแหละแต่ว่าวันนี้ถือว่าเจอแบบของของแข็งจริงอ่ะ คือเจ้าเพชรสามตัวนี้เขามาแบบมาทุกทิศทุกทางอ่ะเดินอัดเดินบทเดินบี้เลยอ่ะผมกลัวมันจะตั้งรับไม่ทันอ่ะเจ้ายอดเหล็กแหลม เพชรสามเพชรหนึ่งผมมองว่าเพชรสามเพชรหนึ่งเนี่ยเก่งสองคนเนี้ยส่วนอีกคนนึงน่าจะเป็นเพชรสองนะน่าจะเป็นเพชรสองเพชรสองนี่ไม่เท่าไหร่นะถ้าพูดกันตามตรงก็เพชรหนึ่งกับเพชรสามนี่แหละถือว่าเข้าตาถือว่าเก่งสองคนนี้แข็งแรงส่วนเจ้าส่วนส่วนเพชรสองไม่เท่าไหร่นะครับคู่นี้ก็ไปที่เพชรสามครับผมดูว่าแข็งแรงระฆังดังเนี่ยผมดูว่าเดินอัดเลยพอเดินอัดเข้าไปก็ยอดเหล็กแหลมเนี่ยผมดูว่าโอ้โห ต้องต้องซ้อมต้องซ้อมหนักจริงๆอ่ะผมไม่รู้ว่าจะตั้งหลักจะตั้งรับยังไงพอยอดเหล็กแหลมตัวนี้ก็เป็นมวยทรงตั้งรับไม่ค่อยเก่งส่วนมากก็จะเดินอัดเดินขวางเดินค้ำอ่ะ ต้นๆจะมาเล่นฝีมือเพชรสามตัวนี้เขาไม่ปล่อยให้เล่นฝีมือหรอกเดินเข้าไปต่อยหมัดนำฟันศอกมีขวางหน้ามีค้ำมีแทงมีทุกลูกช่วงหลังไปต่อยวันลุมพินีเนี่ยโอ้โหเร่งดีมาก ออกมาที่เจ้าเพชรสามเพชรมวยไทยครับจะชนะยอดเหล็กแหลมพอพิมพรครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปว่ารักมวยชอบสี่คู่ในรายการสามดาวแล้วก็ห้าดาวเดี๋ยวรอหลังวันชั่งวันชกกันอีกทีครับผมจะมาสรุปลงลึกรายละเอียดให้แฟนมวยกันอีกรอบ คู่แรกประจำรายการผมชอบไปที่เจ้าพรเพชรสอราชภูมิครับเพราะว่าเพชรอนันต์เนี่ยผมไม่เคยเห็นจริงๆนะเดี๋ยวหาข้อมูลมาให้อีกทีแล้วกันเดี๋ยวก่อนชก ส่วนคู่ที่สองครับชอบไปที่เจ้ายอดชนะศึกก๋วยบางคอแหลมหรือว่าลูกกันทระคู่ที่สามชอบไปที่เจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มคู่ที่สี่คู่เอกชอบเพชรสามเพชรมวยไทยยิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปเท่านี้ขอบพระคุณครับ